ญาณนะสาธุให้ดังที่สุดเลยเทวดาสรรเสริญเลยเนาะ ยกขึ้น พร้อมนะไม่ใช่สัญญาณเนาะ หนึ่ง สอง สาม สาธุให้ต้น ต้นเงินหน่อยหนึ่ง สอง สาม สาธุ สาธุ ดังอีกหน่อยดังอีกหน่อยสา
กฐินมา ถอยหน่อยถอย
โยมนั่งที่
หลบทางหน่อย
โยมนั่งลงก่อน จะยืน
สาธุ
ประชาชนยืนก่อนนะเดินออกอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป ยืนอยู่กับที่ก่อนเดี๋ยวจะการกฐินก่อนเดี๋ยวการกฐิน
เอาไปเอาไป ไป
เอาไปออกให้ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจ้าที่สุด
เดี๋ยวไปเอาเลยไปตาม
เดี๋ยวหนูไปเอาเลย
ไปตามเลย
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีจิตศรัทธาอุตสาหะ ได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของได้มาด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ เกิดขึ้นแล้วในที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจง เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยินยอมพร้อมใจกัน อนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย ได้สังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ เป็นผู้มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรที่จะกระทำซึ่งกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันอนุญาต ให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอนิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ท่าน ญาณาภิรโตภิกขุ ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญา สามารถที่จะกระทำซึ่งกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าหากภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรดังที่กล่าว จงทักท้วงขึ้นในที่ท่ามกลางสงฆ์นี้ หากเห็นสมควรแล้วไซร้ จงเปล่งสัทธสัญญาสาธุการ ขึ้นให้พร้อมกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ ก่อนนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง พุทธังที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริ โน เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตบัลลั เม สีเส ปะฐวิโป คะเล อภิเสเก สัพพพุทธา นัง อาคัปปัตโต ปะโม ทะติสุนักขัตตังสุมังคะลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานะลภันตเต ปทักขิเน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ คณะสงฆ์กราบหลวงพ่อก่อนญาติโยมพนมมือไหว้ เชิญท่านธนากรไปหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่10เชิญทุกท่านหันหน้าไปทางพระบรม